โอเค สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ
เอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
๊ นี่คือทุกคนได้ดูหนังกันมาหมดเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ได้ดูซีรีส์กันมาหมด
ก็คิดว่า
คิด
น่าจะ
คิดว่านะ
ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ถามนี่ยกมือกันทุกคนเลยนะคะ
น่าจะ
แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากจบไป feedback เป็นยังไงบ้างคะ ทางถามทางผู้กำกับก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ feedback ผมว่าดีนะดีมากด้วยดีมากด้วยคือคือสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวก็ก็ดีระดับดีมากพอไกลออกไปหน่อยก็ดีดี
ค่ะ
ครับ
อยู่ดีไปเรื่อยๆดีไป
ดีไปเรื่อยๆเขาว่ายังไงกันบ้างเขาว่ายังไงกันบ้างคะมีแบบว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยน่าจะมาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างไหมคะพี่ออฟ
ดีไปกว้างๆ ก็ ก็ก็สิ่งที่สิ่งที่คนพูดเป็นส่วนใหญ่คือว่าจริงๆแล้วต้องต้องต้องให้คะแนนของตาเหน่งนะคะว่าว่าการที่เขาเล่นเป็นหมอโชนเนี่ยได้ได้สมบทบาทแล้วก็แล้วก็ทำให้ตัวเนื้อเรื่องมันมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กคนหนึ่งที่เคยเริ่มจากตรงนี้แล้วก็กลายขึ้นไปเหมือนเหมือนมีคนมาบอกผมคำง่ายๆว่าพอจะจบ
ค่ะ
อี พี ยี่สิบแล้วเหมือนดูเลี้ยงดูเขามา
อ่า
ยี่สิบปีอ่ะเหมือนเหมือนเขาเป็นเด็กเล็กๆขึ้นมาจนกระทั่งถึงบอกเฮ้ยจะจบแล้ว
อ่า ค่ะ
จะจบแล้วรู้สึกเหมือนจะไม่ได้เจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่จะจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อต้องบอกให้เขามาที่มิวเซียมสยามเนาะ
ครับ
ได้ได้เลย
วันนี้ แล้วเหน่งล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบซีรีส์จบไปเราแบบได้รับ
ครับผม
feedback อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ดีนะครับ เพราะว่าเออมีมีคนมาคนก็มาทักกันแบบว่าหมอโชนหมอโชนอะไรเงี้ยทำไมไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยอะไรเงี้ยอ้าวผมก็แบบอ้าว <laughs> อะไรเงี้ยก็ก็มันก็เราเป็น
หมอชน จะให้เหมือนไหม
character เนาะอยู่ในเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าคนบางบางบางทีก็แบบเออมามาบอกผมว่าอุ้ยเหมือนจังเลยอะไรเงี้ยเออผมก็ดีใจนะถือว่าแบบรู้สึกว่าประสบความสำเร็จทางการแสดงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็
ค่ะ แสดงว่าเราประสบความสำเร็จเออ อ่าใช่
ก็ดีใจมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่แบบได้เป็นตัวแทนอะไรเงี้ยของแบบการเล่าเรื่อง character ของบุคคลออทิสติกต่างๆ ให้แบบสังคมได้รับรู้ว่าแบบเหมือนแบบ awareness อย่างเงี้ยได้ทุกทุกคนได้มี awareness กับบุคคลออทิสติกอะไรเงี้ยจะได้เข้าใจว่าแบบเฮ้ยจริงบุคคลออทิสติกเขามี character ที่บางอย่างที่ค่อนข้างเหมือนกันแบบเหมือนกับทุกทุกทุกคนจะมีแบบนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าบางอย่างก็จะต่างกันในเรื่องก็จะเล่าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับครับ
อืมอืมก็คืออินไปเลยแหละใช่ไหมเนี่ยกับการที่เราได้รับบทบาทนี้แล้วเราก็ตัวเราเองที่แสดงพี่ว่าหลายๆคนที่ดูอยู่พี่ถามจริงๆเรารู้สึกเราเข้าใจบุคคลออทิสติกมากขึ้นไหมคะเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของการทำงานที่ที่เราใช้ในเรื่องของซีรีส์ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ใช่
ใช่ใช่
สู่วงกว้างด้วย
ใช่เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำซีรีส์คือผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าซีรีส์หรือว่างานในในสายบันเทิงพวกนี้มันจะทำให้คนเข้าถึงสิ่งที่เราต้องการจะบอกเขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถสร้างความจดจำได้
ค่ะ อืม
คือต่อให้ต่อให้ซีรีส์มันจบไปแล้วเมื่อมีการเอ่ยชื่อขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าเป็น
อืม
Good Doctor เนี่ยทุกคนจะจำได้ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับคนพิเศษแบบไหน ผมเชื่อว่าซีรีส์มันซีรีส์หรือหนังเนี่ยมันจะมันจะมันมันจะประทับอยู่ในใจได้นานนานนานมากกว่ามากกว่าข้อเท็จจริงอย่างอื่น
จริง
ผมเชื่อว่าซีรีส์มันเป็นแบบนั้นหนังมันเป็นอย่างนั้นงานวงการบันเทิงมันเป็นอย่างนั้น
มันมีอิทธิพลกับคนอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับมันมีอิทธิพล ใช่ครับใช่
ยาวนานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วในส่วนของการเอางี้ดีกว่าก่อนที่จะเป็น
ครับ
Good Doctor เนี่ยแน่นอนว่าเหน่งเองก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของเราเล่นเป็นบุคคลออทิสติกถูกไหมคะดังนั้นเหน่งเองก็ต้องมาเรียนรู้ว่า
ครับผม ใช่ ครับ
บุคคลออทิสติกนั้นเขามีลักษณะเฉพาะอย่างไรหรือว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรในการที่เขาดำเนินชีวิตในปกติเหน่งได้ทำแบบนั้นด้วยถูกไหมคะ
ครับผม
ไปที่มูลนิธิหรือเปล่า
ใช่
อืม
ก็ก็อ่ะผมอาจจะเล่าเริ่มแรกเลยแล้วกันนะว่าว่าแบบก่อนที่เราได้รับบทอย่างเงี้ยแล้วผมก็อาจจะมีปฏิฐานอย่างหนึ่งว่าแบบโอเค
อืม
อย่างที่บอกไปก็คืออยากจะให้ทุกคนแบบเข้าใจจริง ๆ ว่าเออการเป็นออทิสติกอ่ะมันเป็นยังไงคือส่วนตัวผมอะตอนสมัยเรียนนะครับผมก็ มันจะมีเอ่อนักเรียนแบบในระดับชั้นหนึ่งอ่ะก็จะมีแบบเพื่อนสักหนึ่งถึงสองคนที่แบบ มีภาวะออทิสติกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีแบบมาเรียนด้วยกันบ้างบางบางบางอันเขาก็จะไปเรียนเดี่ยวบ้างอะไรเงี้ยที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
เราก็จะมีเพื่อนคนเนี้ยเตะบอลด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับทำกิจกรรมทุกอย่างไปเข้าค่ายลูกเสืออะไรก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์แบบเราที่เคยได้
ใกล้ชิด
สัมผัสแล้วก็เป็นเพื่อนกับคนที่เป็นออทิสติกอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเอออยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้แบบจริง
อืม ค่ะ
ๆ แล้ว
อืม
ก็เออแบบหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเด็กออทิสติกจริง ๆ หรือว่าคิดไปก่อนแบบเอาบรรทัดฐานของเราไปตัดสินเขาไปก่อนอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอ่าก็เป็นที่มาว่าแบบว่าก็คุยกับพี่ออฟว่าแบบเออเราก็อยากผลักดันเรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ
เราก็เลยโอเค
้
แล้วหลังจากนั้นก็มาเวิร์กช็อปที่เวทีออทิสติกไทย
ค่ะ
ก็เจอพี่แจ็คนี่แหละครับอ่า
อ่า
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
อู้อากรีดให้พี่แจ็คหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ผมประสบการณ์มาสิบปีด้วยเพิ่งบังเอิญเจอได้รับเลือกจากตัวแทนต้นแบบไป
ครับผม
ผู้ช่วยผู้กำกับซีรีส์หนึ่ง Good Doctor หนึ่งหมอใจวิเศษด้วยนั่นแหละครับ
อ๋อ
ในช่วงปลายปี ปีหกห้าไป ศึกษาดูงานกองถ่ายด้วย เพราะว่าผมอยู่เบื้องหลังด้วย คอย
อืม
สั่งคอยอบรมให้กับ
อบรม
น้องๆด้วยไง
อ๋อพี่แจ็คทำอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ก็คือคือคือตอนที่เราไป
ให้พี่ออฟเล่า
เราไปที่มูลนิธิ
ค่ะ
ไปที่มูลนิธิเสร็จแล้วก็เห็นเราก็รู้สึกว่าความจริงอะผมผมรู้สึกอยู่แล้วว่าไอ้หนังเรื่องหมอใจพิเศษเนี่ยผมรู้สึกว่าความจริงมันคือหนังซีรีส์ธรรมดาเรื่องหนึ่งที่เราเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ก็เป็นเด็กธรรมดาสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้คนดูรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษที่เป็นคนธรรมดา
ค่ะ อืม
พอเสร็จพอเราพอเราไปเราไปเจอพี่แจ็คที่ที่มูลนิธิเราก็รู้สึกว่า เออพี่แจ็คเขาก็ธรรมดา สำหรับเราแต่เรารู้สึกว่าไอ้การธรรมดาแบบเนี้ยบางคนพอไม่เคยเห็นจริงๆคนในกองถ่ายเพราะตอนนั้นเราไปเราไปมูลนิธิเนี่ยเราไปกันแค่
ใช่มีผม
ผมกับตาเหน่ง
ผมกับพี่ออฟ
แล้วก็
อืม
แล้วก็ทีมงาน
ไม่กี่คน
ทีมงานของ ทู ซี เจ แต่ไม่ได้เป็นทีมกองถ่าย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดในกองถ่ายเรามีเรามี เด็กธรรมดาแบบเนี้ยไปกับเราอีกคนหนึ่งให้คนรู้สึกว่ามันเป็นปกติที่เราจะทำงานร่วมกันได้แบบนี้เนี่ยมันคงจะดีนะคนอื่นคนอื่นไม่ว่าจะดาราคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเจ้าแพท
อ่า ค่ะ
โทนี่พีเจทั้งหลายจะได้เห็นว่าอ๋อ จริงๆเขาจะได้ take action กับเหน่งที่แปลงร่างเป็นหมอโชนได้แบบไหนเราก็เลยเอาพี่แจ็คเนี่ยบอกพี่แจ็คพี่แจ็คเป็นจริงๆแล้วจะเรียกว่ากึ่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็ไม่ค่อยนักจริงๆแล้วเหมือนเป็นโค้ช acting
โค้ช acting coach ประมาณอย่างนั้น
อ่าใช่คล้ายๆคล้ายๆแบบนั้นเหมือน
ให้เหน่งเขาได้แบบเขาเรียกซึมซับ
ใช่ คือนอกนอกจากผมแล้วก็จะมีแบบเหมือนกับ คือเคยเคยสังเกตไหมมันจะเป็นเหมือนกับ automatic ของมนุษย์มนุษย์มนุษย์ทั่วไปที่แบบอาจจะไม่ได้เข้าใจมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือสมมติว่ามีคนพิการหรือคนที่เราคิดว่าเขาแตกต่างจากเราอ่ะ
อืม อืม
เราจะเผลอปฏิบัติตัวกับเขาแบบไม่ปกติอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนแบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าอ่า เป็นไปได้อืม
นึกนึกออกไหมนึกออกไหมอันนั้นแหละอันนั้นแหละเป็น element ที่ทำให้ คือหมอโชหมอโชนหมอ
อาจจะอยากเข้าไปช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้แบบ
คือ character หมอโชนทำให้ character หมอโชนแข็งแรงขึ้นจากคนรอบข้าง
อืม
เพราะว่าอะอย่างน้องแพทพี่โทนี่อะไรเงี้ยพอเขามองเราเป็นเหมือนกับ สายตามันจะเปลี่ยนแค่แวบนิดเดียวแบบเสี้ยววินาทีอะไรเงี้ยมันจะทำให้
บุคคล เขาเข้า ถึง
character character หมอโชนมันจะชัดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบทุกๆคนที่
ชัดขึ้น
expose กับหมอโชนอ่ะก็อาจจะต้องมีสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยครับในโดยโดยธรรมชาติโดยแบบที่เราแบบอยู่ใน subconscious ของเราอีก
มีส่วน อ่าอ่า ไม่
โดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น
ไม่ได้ตั้งใจ อืม
ใช่อะไรเงี้ยครับซึ่งพอเหน่งได้รับรู้เรื่องเนี้ยแล้วเราก็เลยแบบ โอเค พอน้องๆที่เป็นออทิสติก หรือว่าคนทุพพลภาพคนพิการต่างๆอะไรเงี้ยครับเขาจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ต้องการการ treat แบบพิเศษ
อืม
แต่เขาต้องการการ treat แบบปกติ ซึ่งพวกเราอ่ะอาจจะแบบเผลอทำการ
อืม จริง
treat พิเศษไปอาจจะพูดเสียงสองหรืออะไรเงี้ย feel feel นั้น
อ่า อ่า
ก็เลยทำให้พอเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็เราก็จะ treat เขาปกติมากขึ้นหมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็นธรรมดามากขึ้นเหมือนเราเหมือนเราเขาเป็นเพื่อนเราคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามแบบเอออยากจะสื่อสารสิ่งนี้เนาะ
อืม อืม
ให้แบบทุกคนได้รับรู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แจ็คล่ะคะ กลับมาที่แจ็คบ้างรู้สึกดีใจไหมที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาในกองถ่าย
ครับ
แล้วก็ได้ไปเห็นพี่ๆเขาทำงานกันเป็นยังไงบ้าง
ผมมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับมา เบื้องหลังครับ เคย test กับนักแสดงหรือเปล่าด้วยเป็นบางคนจำได้แพชยามิตร
อืม
โทนี่ลาแกนบังเอิญเห็นซาร่าคาร่า
อืม คาร่าโทร
โพลซี
คาร่าพี่คาร่า
สิทธิ์ อ่า
กับ
ครับ
ทุเรียนทุเรียนซูโม่ทุเรียนนั่นแหละครับ
อ๋อ
อ๋อพี่ทุเรียนพี่ทุเรียน
ทำพี่ซูโม่ทุเรียนได้ด้วยเออ
พี่ดูว่าพี่ดูจำพี่ดูได้ไหม
พี่ดู
ได้ครับ
อ่า
ลุงดูดีกว่า
ดูสัญญาคุณากร
อ่าก็คือเราได้ไปเจอเขาแล้วก็ได้ไปเหมือนกับช่วยคุยกับพี่เหน่งหรือเปล่าในกองถ่ายเราได้มีบรรยากาศแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมสนุกไหม
สนุกครับ
อืมแล้วอย่างสมมุติของของเหน่งเองล่ะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้
ครับ
character เอ่อการนำเข้าไปสู่บทบาทของเราเนี่ยมันมีความท้าทายยังไงบ้างไหม
ใช่จริงๆก็ก็ค่อนข้างตอนแรกก็แบบค่อนข้างรู้สึกว่ากดดันประมาณหนึ่งเพราะว่าด้วยซีรีส์เขาแบบมีหลายเวอร์ชันเนาะแล้วแต่ละเวอร์ชันก็ทำไว้ดีมากอะไรเงี้ย
นี่
อืม
ก็ค่อนข้างแบบเออแบบตื่นเต้นนะกับการรับบทนี้อะไรเงี้ยแบบมันเป็นอะไรที่แบบ challenge มากๆสำหรับหมายถึงว่าเป็น
อืม
challenge มากๆสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเราก็อาจจะไม่ได้แบบแสดงมาคร่ำหวอดขนาดนั้นเราก็เพิ่งมาแบบเริ่มแสดงไม่กี่ปีอะไรเงี้ยครับ
ประมาณกี่ปีแล้วเหน่งเนี่ยกี่ปีแล้วนะที่นั่งเล่น
ก็ตอนตอนนี้ก็
ประมาณ ห้าถึงไหมสี่ห้าเจ็ดแล้วเหรอคะ
สัก เจ็ด ใช่แต่ตอนเล่น Good Doctor ก็ประมาณห้าสี่ห้าปีอะไรเงี้ยครับ
ห้าปีอืมอืม
ก็ก็สนุกมากกับการทำ character นี้แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คขอบคุณพี่ๆจำได้เลยว่าในห้องนั้นมีอีกสี่คน <laughs> ที่นั่งคุยแล้ว
ใช่ใช่
จริง
ก็แบบ
ใช่
ก็ก็ก็บอกพี่แจ็คว่าแบบเออพี่แจ็คสะดวกเล่าเรื่อง
อืม
ประสบการณ์ส่วนตัวไหมอะไรเงี้ยก็แบบพี่แจ็คบอกโอเคได้เล่าได้อะไรเงี้ยก็แบบอ่าก็ให้ทุกๆคนเขาก็โอเคเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแบบทุกคนผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบว่าคือทุกคนอะ
ค่ะ
ๆอืม
ไม่ได้เป็น stereotype นึกออกไหมออทิสติกไม่ใช่
ใช่
stereotype มันคือแบบภาวะหนึ่งแต่ว่าทุกคนมี
อืม
character ที่ต่างกันหมายถึงว่าพี่แจ็คก็อาจจะชอบสิ่งสิ่งหนึ่งอีกคนหนึ่งชอบชอบไม่เหมือนกัน
อ่ามันมันมันก็คือความหลากหลายอะเนาะ
วิธีการดำเนินชีวิตเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่เหมือนกันครอบครัวที่ดีก็จะส่งเสริมพากันไปให้
ค่ะ
character เขาเป็นแบบหนึ่งเขาอาจจะมีความมั่นใจมีความอะไรเหมือนพวกเราเลยมีปมเหมือนพวกเราเลยครอบครัวที่แบบถ้าครอบครัวที่มันไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นว่าการเลี้ยงดูเด็กออทิสติกเนี่ยทำยังไงก็จะเป็นน้องๆก็จะออกมา character เป็นอีกแบบนึงคือมันทุกคนมันไม่เหมือนกันเหมือนกับ
เรา
ก็คือ
ใช่
ไม่ว่าจะออทิสติกพวกเราเองก็ตามที่นั่งกันอยู่ในทุกคนนี่คือความหลากหลายทั้งหมดอะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่พวกเราเองยังแตกต่างกันเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเราเราไม่เราอย่าไปเหมารวมเลยว่าออทิสติกเป็นยังไงแต่ว่าแบบโฟกัสที่บุคคลคนนั้นมากกว่าว่าบุคคลคนนั้นเขาเป็นยังไงเขาทำงานได้ไหมก็อันเนี้ยเขาก็ก็วัดกันไปตามผลลัพธ์ที่ออกมาอะไรเงี้ยคือแบบทุกๆคนก็ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องการโอกาสที่เท่าเทียมนะเพราะว่าแบบเขาก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าเขาก็ทำสิ่งนี้ได้จริงๆ
ก็แตกต่างกันถูกต้องไหมคะ อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
อะไรเงี้ยก็ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยจากมุมมองของพี่แจ็คและต่างๆทุกคนหรือว่าการไปสัมผัสไป
อืม
observe กับน้องๆที่เป็นออทิสติกหรือพี่ๆที่เป็นออทิสติกที่มูลนิธิอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบ
ครับ
เออเราเข้าใจอะไรมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยจากที่แบบเราเคยมีเพื่อนออทิสติกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราได้เห็นหลาย
อืม
ๆ คนทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออจริง ๆ แล้วทุกคนก็มีความสามารถในแบบของตัวเอง ซึ่งขนาดเราเองเรายังทำทุกอย่างได้ไม่ดีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเราก็มีความถนัดของเรา
อืม
มีความอันที่เราไม่ถนัดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วพี่แจ็คนี้นะคะอยู่ที่มูลนิธิเนี่ย
ผม
พี่แจ็คมีหน้าที่อะไรที่มูลนิธิ
มีช่วยงาน เอกสารครับ เดินส่งเอกสาร นำจดหมายลงทะเบียนหนังสือให้ผู้รับตามห้องด้วย เขียนใบเบิกค่าสาธารณูปโภคครับ
โอ้ยแล้วงานพี่แจ็คละเอียดมากลายมือพี่แจ็คนี้แบบแวะไปที่มูลนิธิได้นะคะดูนี่แบบ
ไม่ได้ละเอียดธรรมดานะผมก็เคยนั่งไปยืนคุยกับตาเหน่งเนี่ยยืนยืนจ้องเราว่า
สวยงาม
คุยด้วยยังไม่คุยเลยเพราะว่าเขา
คุยไม่ไม่มีสมาธิมากใช่เขาทำงานอยู่
พอเขาทำงานอยู่ เขาก็นั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วบอกว่าอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ <laughs> ไม่มีการแบบ
ไม่มีนะไม่มีการแบบว่าเผลอเผลอไถ TikTok
ไม่มี
แอบแอบ
ไอ้ไม่ไม่มีไม่มี
แอบเมาส์เพื่อน
อันนี้เป็นข้อดีนะ
แล้วก็แทบจะพูดเลยว่าผมทำงานอยู่ครับพี่อ๋อโอเคครับขอโทษ
อ่าเข้าใจไหมคะคุณออฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริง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 
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆคือ
จริงจริง
ครับ
สำหรับอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดเมื่อสักครู่ตอนพิธีเปิดเหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ
ว่าสมมติเราเลือกงานที่ให้ตรงกับในสิ่งที่เขา
ครับ
อ่าใช่
ทำได้
ทำได้
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากๆนะคะอย่างพี่แจ็คงานเอกสารหรือแม้กระทั่งอย่างเงี้ย
อ้าว ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีหนังที่มันเกี่ยวข้องกับบุคคลออทิสติกก็สามารถที่จะมาสัมผัสประสบการณ์หรือว่ามาเรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
character ตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วประทับใจไหม
ใช่
อ๋อ
สุดท้ายประทับใจการทำงานร่วมกับพี่แจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆผมต้องบอกว่าหมอโชนอาจจะเป็นแบบเหมือนกับ มีพี่แจ็คเป็นส่วนประกอบ ใหญ่ๆส่วนหนึ่งแล้วกันของหมอโชนอะไรเงี้ยก็เป็น
ค่ะ
element หลักๆที่ผมแบบ กับพี่ออฟก็คิดว่าเออแบบ จริงๆพี่แจ็คก็เหมาะนะกับการที่แบบเหมือนกับเราเอาดึง element บางอย่างในตัวพี่แจ็คมาผสมกับหมอโชนแล้วก็ผสมกับ background ของหมอโชน แล้วก็ลอง blend ปั่นรวมกันใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เป็นหมอโชนอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็ก็
มันจะมีซีนบางซีนเลยนะที่แบบว่าเราเราสองคนเรามักจะคุยกันเล่นแบบว่าพี่อ๊อฟเรานึกถึงพี่แจ็คไว้
ดีมาก
อ่า
ไอ้ซีนนี้ต้องไปดูในหนังเองคือในหนังมันจะมีบางซีนที่แบบว่ามันมีบางซีนที่อ่าอ่าเราเล่นแบบนี้
พี่แจ็คได้ยินไหม
ได้ครับ
กันดีกว่า
ได้
พี่เหน่งก็บอกเนี่ยผมนึกถึงพี่แจ็ค
อืม
<laughs> เออโอเคโอเคพี่โอเคพี่เข้าใจคือ
อืม
เรา
มันจะเป็นซีนบางซีนไปดูว่าว่าพี่
อ่า
ก็เก็ตทันที
เหน่งเข้าใจใช่
ทำให้ทำงานง่ายขึ้น
ใช่ใช่ครับทำงานง่ายขึ้นทำงานง่ายมากคือจริงๆแล้วตอนระหว่างถ่ายทำนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้าง
อืม
สบายใจเพราะเรามีเรามี
อืม
คนช่วยเหลือเราดีไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราจะไปที่ไหนไม่ว่าเราจะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอะไรก็ตามไปคุยกับหมอที่ไหนก็ตามเรารู้สึกทุกคนพร้อมจะช่วยเรา
ค่ะ
เมื่อเราทำสิ่งนี้เมื่อเราทำหนังที่เกี่ยวกับความแตกต่างนี้ทุกคน
ครับ
ทุกคนพร้อมจะช่วยยินดีเป็นอย่างมากมากมากที่สุดคือแบบว่าเหมือนไม่มีใคร
ยินดี อืม
แทบจะไม่ไม่ไม่แทบอะไม่มีใครปฏิเสธเราเลย ไม่ว่าจะเป็นศิริราชไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ไหนทุกคนหมอทุกคนช่วยหมดช่วยหมดแบบแบบไม่มีข้อ
แสดง อืม
ทุกคนพยายามทำโดยโดยไม่มีการตอบแทนอะไรเลย เมื่อเรารู้ว่าเป็นหนังเรื่องเรื่อง
อืม
Good Doctor ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเด็กพิเศษแบบนี้
ค่ะ
ฮะ
เขาก็อาจจะอยากที่จะทำแบบเรา แต่ไม่รู้จะเอาตอนไหน พอพี่ออฟบอกว่าจะทำเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็เลยจุดประกายให้ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันไปเลย ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่ผมเป็นจุดประกายนะ จริงๆแล้วมันเป็น ทู ซี เจ
<laughs> True ซี เจ
มันเป็น ทู ซี เจ มันเป็นทู
ซึ่ง
ซี เจ
จริงดิ
จ้างพวกเรามาทำอีกทีหนึ่ง
ที่จะจ้างพวกเรามาทำเราจ้างปุ๊บเรารีบตะครุบทันทีงับถ้าเกิดไม่ตะครุบแล้วครับเสียโอกาสไปแล้ว
อ่ะนึกว่าแล้วแล้วมีมีไอ โอ้ย True ซี เจนี่เขาจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับเพื่อสังคมอย่างนี้อีกหลายหลายซีรีส์เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
มีโปรเจกต์ถัดไปหรือยังคะ
อ๋อมีครับมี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 ก็มีมีโปรเจกต์ถัดไปที่ก็เป็นโปรเจกต์ที่เดี๋ยวพอพอวันหนึ่งพอประกาศไปก็จะเห็นอ๋อเขาทำแบบนี้อีกแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
คือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับความแตกต่างความความที่เรามีความคิดคนละด้านกันในการมองกัน
อ่า ดี อืม
และทำให้เกิดสิ่งต่างๆ
อืม อืม
แบบเดียวกันเลย
ดีมากค่ะ
เดียวกันเลยเดียวกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นอะไรนะทำละครซีรีส์เพื่อสังคมไปเลยดีไหม True ซี เจ
ใช่ก็ก็คือ
นะคะ
แต่ว่าเพื่อสังคมที่สนุกนะ
เน้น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 สนุก
ที่สนุกไง
ที่สนุกนะ
มันก็อินคือฉีดฉีดอะไรเข้าเส้นเลือดได้ง่ายกว่าไงมันก็จะอยู่ในสมองสมองในจิตใจของพวกเราไปคนที่ดูซีรีส์ส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่ามันมันอินไปอยู่แล้วอะจะไปเที่ยวที่ไหนจะกินอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใน culture อยู่ในตรงนั้นอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเหน่งมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ใช่ครับ อ๋อเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ
อ๋อแค่จะพูดว่าใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs>
โอเค อ่ะแจ็คพี่ต๊อดเขามีคำถามมาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนะพี่ต๊อดขอเปิดแป๊บหนึ่งสองสองอ่ะเขาบอกว่าแจ็คช่วยแนะนำพฤติกรรมของเอ่อคนที่มีภาวะออทิสติกหน่อยได้ไหมว่า
ครับ อืม
เอ่อเวลาที่คนเขาต้องการจะสื่อสารหรือต้องการที่จะพูดคุยกับบุคคลออทิสติกหรือแม้กระทั่งแบบเอ้ยเกิดความไม่สบายใจหรือตกใจขึ้นมาเนี่ยทำทำยังไงบ้างแจ็คเล่าให้พี่ต๊อดฟังหน่อยได้ไหม
ก็ ใช่ ต้องเวลาไม่สบายใจ
อืม
ต้องคุยกับเขาให้ดี ๆ หน่อยครับ
อ๋ออย่าอารมณ์เสียอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าพี่ต๊อดหงุดหงิดขึ้นมานี่มันจะเป็นยังไงสำหรับแจ็คหูพี่ต๊อดแบบคุยกับแจ็คไม่ดีอย่างเงี้ย
คุย
แจ็คจะ
เพื่อนร่วมงานกลัวว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ
คือจะหงุดหงิดด้วยใช่ไหมแจ็คจะหงุดหงิดกับไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วแจ็คก็เลยจะทำอะไรต่อไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อมันก็เสียหายเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วมีอะไรอยากจะพูดไหมทำงานกับพี่ๆสองคนนี้แจ็คแบบ
เอาดีๆนะพี่แจ็คเอาดีๆนะ
เออเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่พระเอกคนนี้ตกลงแบบว่ารักกันไหมรักกันไหม
ต้อง รักกัน ต้องเชื่อฟัง รู้จักเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าด้วยครับ
อืมอย่างพี่แจ็คดูหนังเปล่าพี่แจ็คดู Good Doctor ไหม
ดู แต่ดูเชื่อฟังรุ่นพี่หรือเปล่า
อ่าต้องให้เขาเชื่อฟังรุ่นพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไม่ค่อยเชื่อฟังรุ่นพี่ใช่ไหมในหนัง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทำ สักแต่ทำนี่ครับ
<laughs> ไม่ดีเลยนะหมอชน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออถ้าเป็นพี่แจ็คพี่แจ็คจะเชื่อฟัง
เชื่อฟัง เครื่องมือแพทย์เดี๋ยวเสียหายด้วย
เพราะ อืม อืมใช่
โดนแล้วกู
ซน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 
เครื่องมือแพทย์เสียหายแล้วก็ชีวิตคนอีกใช่ไหมพี่แจ็ค
ใช่ครับผม
เออ
อย่าไปแกล้งของเด็กด้วย
เอออย่าไปแย่งของเด็กด้วย
พ่อแม่ ใน
พี่ออฟพี่ออฟสั่งให้ผมทำอะไรเนี่ย
ใน
พี่แจ็คไม่เคยพี่แจ็คไม่เคยแย่งของเด็กใช่ไหม
ละคร ไม่เคย
ไม่เคยนี่ไม่เคย
เออ
เคยแย่ง
ไม่เคยแต่พี่หมอชนเขาหวังดีไม่ใช่หรอ
เขาไม่ได้แย่งเขาไม่ได้แย่งเขาแค่ไปเล่นด้วยเขาแค่ไปเล่นด้วย
เขาหวังดี
ครับผม
เออเขาแค่ไปเล่นด้วย
แค่เล่นด้วยใช
ใช่่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆควรจะเชื่อฟังรุ่นพี่ถูกไหม
ถูกครับ
โอเค อ้าวอ๋อเสียงจากเสียงจากทางโน้นสวัสดีค่ะมันดังมากนะคะจนงง
อ๋อ ครับเออสวัสดีครับ เอางี้ผมผมเดี๋ยวผมตอบแทนพี่แจ็คแล้วกันคำถามเมื่อกี้อ่ะโอเคก็ก็ทางการแพทย์เนาะผมก็คุยผมก็มีคุยกับหลายๆคนก็คือแบบคุยกับทั้งคุณครูที่เป็นสอนน้องๆออทิสติกด้วยแล้วก็คุยกับคุณหมอเรื่อง
อ่า อืม
development ของเด็กด้วยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็หลักๆคือออทิสติกอะครับก็จะอาการก็จะคล้ายๆกันมันมีบางส่วนที่คล้ายกันก็คือ
อืม
อาจจะไม่แบบไม่ค่อยสบตา
ใช
อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเขาอาจจะมีความกังวลว่าแบบการที่แบบสบตาคนแล้วมันมันเหมือนกับการจ้องกันมันเขาจะไม่ปลอดภัยในตอนนั้นเขาจะแบบ
่ อ๋อ
มองไปที่อื่นหรือ
หมอเนี่ยหมอชนก็เลยเป็นแบบ
อะไรเงี้ยใช่
ก้มหน้าก้มตาตลอด
ก็จะไม่ค่อยมองอย่าสังเกตจะสังเกตว่าผมจะไม่เคยมองตาใคร
อืม ค่ะ
ยกเว้นคนที่ผมไว้ใจ
อ่าอ่าในเรื่องค่ะ
มากๆในในเรื่องอะเนาะ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นค่อนข้างเป็น single focus อย่างที่พี่พี่พี่แจ็คเล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่แบบว่าทำงานอยู่แล้วแบบมีคนไปยุ่งก็แบบเขาก็จะไม่ไม่ไม่ได้ฟังขนาดนั้นเพราะว่าเขาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้
ไม่ได้ อ่า
เอ่อคนออทิสติกอะครับเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง ครับ
ไม่มีใครตอบค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเร็วๆครับ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็ ก็มันเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบว่าเหมือนคนออทิสติกเนี่ยเขาเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างมากๆจนพวกเราคิดไปว่าเขาเป็น genius ตั้งแต่เกิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยสิ่งนั้นแลกมาด้วยความพยายามมหาศาลเพราะว่าเขาโฟกัสทำในสิ่งเดิมๆทุกวันตลอดเวลาบางคนแบบผมเข้าไปอ่านกับ
อืม
ผมก็ไปดูคลิปของชื่อชื่อน้องพีนะเป็นแบบเป็นเขาก็มีความเป็นยูทูบเบอร์ด้วยประมาณนึงเขาก็ออกมาเล่าในชีวิตของตัวเองว่าแบบ
อืม
ออทิสติกเขาต้องพบเจอใครบ้างเป็นไงแล้วเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาจำแผนที่ประเทศไทยได้ทุกซอยเลยที่แบบ
ใช่
มีเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ความสามารถพิเศษแบบตั้งแต่กำเนิดนะคือสิ่งนั้นเป็นพรแสวงที่เกิดจากการที่แบบเราท่องทุกวันเราดู addict กับมันอยู่ทุกวันอ่ะเหมือนเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบ
โฟกัส
เราจำสิ่งสิ่งนั้นของ คนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นของอะไรอะไรแบบหัวข้อหนึ่งที่ละเอียดยิบแล้วแบบจำได้ทุกวันทุกวันวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยคือแบบ
ละเอียดยิบ อืมอืม
เราจำได้ทุกอย่าง ก็จะกลายเป็นว่าพอเราไม่ได้รู้ถึง process ที่มาของพลังพิเศษอันนี้ เราก็เข้าใจว่า เอ้ยเขา genius มั้งแบบมามันมีต้องมีอะไร
วิเศษ อืมอืม
genius เป็นแบบเป็น X-Men คนนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย จริงๆแล้วทุกอย่างแลกมาด้วยความพยายามมากๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเออ
เข้าใจเข้าใจตรงนี้นะคะซึ่งจริงๆ
เข้าใจอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
character ของสี่ตัวการ์ตูนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีหนึ่งในนั้นก็น้องจินจินเนี่ยก็จะเป็นตาเยอะๆก็แทนการโฟกัสเยอะๆนั่นเองนะคะพอเขาโฟกัสเยอะๆมันก็จะสามารถคล้ายๆกับมีพลังวิเศษอันเนี้ยเกิดขึ้นมาได้ที่แท้จริงแล้วก็เป็นพวกเราทุกคนก็สามารถจะเป็นเหมือนกันได้ถ้าเราสามารถจะโฟกัสอะไรได้ขนาดน้องๆเขา
อ่า ครับ อ่า ใช่ใช่ผมว่าผมว่าถ้าลองแบบ อ่านหนังสือจริงๆสักหนึ่งชั่วโมงเงี้ยเราเราจะแบบ
อืม เราก็จะจำ
อ่าใช่ตอนสอบแบบพวกเราอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่าอ่านแป๊บนึงแล้วก็เล่นมือถือหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะคุยกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะโอเคมันก็จะแบบไม่ได้โฟกัสแบบเต็มที่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรา
อ่า หลุดหลุด อืมอืมอืม
คือเรามีสิ่งเรามากมายที่แบบมากระทบเราแบบเรามีความชอบหลายอย่างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าเออเราอาจจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
เก่งด้านใดด้านหนึ่งแบบจริงๆจริงๆสักทีอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างนั้นก็อันนี้ก็เอาไปเรียนรู้ได้นะ
จริงๆสักที พูดไปก็คิดได้ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องถัดไปกันดีกว่านะว่าจะเกิดโปรเจกต์อะไรดีๆขึ้นกับ True ซี เจ และผู้กำกับออฟอาจจะมีหมอชนเหมือนเดิมไหมคะเดี๋ยวลองต้องไปดูนะว่าเขาจะมาเล่นกับเราอีกหรือเปล่าอยากให้เล่นไหมคะ
อันนี้บอกได้ อันนี้บอกได้เหรอ
บอกได้มั้ง
บอกได้เหรอ
บอกบอกได้เหรอ
บอกได้
เอาบอกได้แล้วอ่ะ มีคนเล่นเป็นแม่ยังคะจะสมัคร
แต่บอกบอกบอกไปก่อนแต่ยังไม่มีคนให้ตังค์ทำไง
อ๋อเหรอเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่เนาะพี่พูดไปเลยพี่พูดเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเนาะแถวนี้แหละ อ่าโอเคงั้นสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านเลยนะคะฝากถึงในฐานะวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกในฐานะที่เราทำงานร่วมกับบุคคลออทิสติกมาแล้วก็พี่แจ็คในฐานะที่เป็นบุคคลออทิสติกเองนะเริ่มจากหมอเหน่งก่อนละกันค่ะ
Morning.
ครับก็จริงๆก็ อยากให้ทุกคนแบบผมว่าเรื่องออทิสติกเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบค่อนข้างพื้นฐานมากๆเนาะแบบบางทีแต่ออทิสติกอ่ะอาจจะไม่ได้ชัดแสดงออกมาชัดเจน บางทีแบบเขาก็อยู่ร่วมปะปนอยู่ในสังคมกับพวกเราเนี่ยแหละ บางทีพวกเราก็อาจจะคิดว่าเขาแบบเฮ้ยคนนี้ดูแปลกๆว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ awareness ไม่มีไม่ได้มี awareness กับการออทิสติกของใดๆเลยก็อยากให้ทุกคนแบบเออเริ่มแบบมี awareness กันมากขึ้น แล้วก็แบบพยายามเข้าใจมนุษย์คนอื่น ให้กันมากขึ้นอะไรเงี้ยดู Good Doctor ก็ได้แบบว่าเป็นเป็นแบบตัวอย่างอะไรครับก็ จริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกว่า อย่าง Good Doctor เราก็แบบ พยายามแสดงถึงความแตกต่างเนาะแบบยอมรับในความแตกต่างของคนอื่นๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนที่บกพร่องอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็มีข้อดีแล้วก็มีความถนัดของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ก็ อยากให้ทุกคนก็จะได้แบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ
ใช่ อ่ะ ขอบคุณครับเหน่งค่ะพี่ออฟค่ะเอาปรบมือได้ค่ะ พี่ออฟคะ
คือจริงๆแล้วผมผมรู้สึกว่าคำว่า awareness เนี่ยของผมคือ เราใส่ใจรายละเอียดของกันและกันคือคือจริงๆแล้วมันคือความละเอียดอ่อนที่เหมือนเหมือนจะพูดว่าเราเราเราสัมพันธ์กันโดยไม่มีความหยาบคือหมายว่าเราละเอียดด้วยกันและกันผมเชื่อว่าเด็กออทิสติกหรือว่าหมอโชนในเรื่อง Good Doctor เนี่ยเขามีความละเอียด ละเอียดที่นี่คือเขาละเอียดทุกความสัมพันธ์
ค่ะ
พอสังเกตทุกความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะมองเห็นทุกความสัมพันธ์ในเชิงที่เขาพยายามทำความเข้าใจกันมันแบบละเอียดเต็มที่เนี่ย
อืม
การที่ละเอียดกับละเอียดมาหากันเนี่ยเราย่อมเราย่อมแก้ไขสิ่งต่างๆได้โดยที่ ที่ไม่ละเลยสิ่งที่มัน มันมองข้ามไปอ่ะผมว่าจริงๆแล้วคือไอ้การไอ้การ awareness หรือการใส่ใจคือใส่ใจแบบละเอียด คืออย่ามองแค่ว่าเขาเป็น เด็กที่พิเศษคือแค่แค่ใส่ใจรายละเอียดแล้วสนใจเขามากขึ้นกว่าเดิมละเอียดกับเขามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผมว่าทุกอย่างในโลกนี้มันก็จะ ดำเนินไปได้แบบ
ปกติสุข
แบบปกติสุข
ค่ะ
ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องแบบนั้นคือไม่ว่าเราจะทำหนังผมทำหนังเรื่องอะไรผมรู้สึกแค่ว่ามันคือการใส่ใจ ละเอียดแล้วก็แล้วก็แล้วก็พอละเอียดเสร็จเราจะเริ่มรับรู้ว่าอ๋อเขาแตกต่างจากเราตรงนี้เราแตกต่างจากเขาตรงนี้มันจะเห็นเลยเพราะนั่นคือไม่มีใครแตกต่างกันทุกคนทุกคนแตกต่างกันหมดอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมัน
อืม แตกต่างเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ใส่ใจเราเราไม่ละเอียดกับเขา
อืม เราชอบคิดว่าคนจะต้องเป็นเหมือนเราทั้งหมด
พอเรามองเขาเห็นปุ๊บเราข้ามเขาไปเลยนะเราเรามองเขาแบบหยาบมากซึ่งแบบว่าอันเนี้ยไม่ถูกคือจริงๆแล้วเรามองเขาแบบละเอียดเราจะเห็นว่าอ๋อมันก็แค่นี้เอง
อืมใช่ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มากกว่าคืออยากให้ทุกคน ดูซีรีส์ดูอะไรแล้วสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในซีรีส์ว่าอ๋อแต่ละคน
ย้อนดูได้นะคะ ย้อนดูได้
ใช่มันจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ใน Good Doctor ครับ
ค่ะ อ่ะ พี่แจ็ค
ครับ
พี่แจ็คล่ะครับเอ่ออยากจะฝากอะไรในฐานะวันนี้เป็นวันเอ่อวันที่สองเมษายนวันตระหนักรู้ออทิสติกโลก
วันตระหนักรู้ออทิสติกโลกแตกต่างกันไม่เป็นไร It's okay differ to be different ครับ
โอเค
เป็นกำลังใจให้ชาวบุคคลออทิสติกทุกชมรมทุกๆคนนะครับทำงานตามศักยภาพ ทุกเป้าหมายสำหรับครอบครัวทุกคน นะครับสำหรับพ่อแม่ทุกคนนะครับ ที่มีความภาคหวาน นักวันนี้นะจนทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งหมอเหน่งนะคะพี่ออฟผู้กำกับแล้วก็น้องแจ็คเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยใน Talk Session
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณวันนี้นะคะ